สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันวันพุธเนาะ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า เนาะ เมื่อวานนี้ก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ เมื่อวานนี้ก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ กรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ ก็ขอให้หมาให้เฮงให้ปังอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็ตามนี้เนาะ เมื่อวานนี้แอดเจาะเข้านะคะ หนึ่งเจ็ดห้า ก็คือเลขธูปนะคะ เหมือนปากกาไม่ค่อยชัดไหม ปากกานี้นะคะ หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ เจ็ดหกเก้า สามสอง นะคะ เก้าห้าหกเก้า นะคะ ตารางเข้านะคะ เมื่อวานนี้ตารางเข้า เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้า นะคะ เจ็ดหกเก้า หกเก้า แล้วก็ เจ็ดห้า เก้าห้า นะคะ ทุกคน เมื่อวานนี้ เจ็ดห้า ก็เข้าหน่อยกิจเนาะ โอ้ยแอดนอนเพิ่งตื่นนะคะ แต่ว่าทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ว่าจะลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ได้อัดนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปคลิปของวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ก็เอาบุญมาฝากนะคะ <laughs> ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ อัดคลิปไม่ไหวค่ะ อัดคลิปไม่ไหวเลยนะคะ ทุกคน ก็เอาบุญมาฝากนะคะ ทุกคนเอาบุญมาฝากเนาะ เมื่อเช้านี้ใส่บาตรมานะคะ วันนี้ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ทุกคน หมานเฮงปังโชคดีเนาะวันนี้ จะรับต่อ สามตัวเนาะ เอามาดูกันนะคะ วันนี้น้องฮานอยของเรานะคะ ฮานอยของเรา ฮานอยของเรานะคะ โอ้วันนี้แอดชอบสามสองมากนะคะทุกคน เหมือนจะฝันเลยค่ะแต่จำหวยไม่ได้ เขามาบอกอยู่นะคะ มาดูกันนะคะเด่นสามสี่ห้านะคะเด่นสามสี่ห้าค่ะทุกคนเด่นสามสี่ห้าวิ่งลูดนะคะวิ่งลูดแอดให้สามสี่แอดจะให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะใครชอบสี่ห้าไปสี่ห้าใครชอบสามสี่ไปสามสี่นะคะหรือว่าใครชอบสามไปสามใครชอบสี่ไปสี่ใครชอบห้าไปห้านะคะ โอ้แต่ว่าวันนี้แอดกลัวหนึ่งสองมาเฮ้ย ตัวเมื่อวาน เหมือนเราจะได้เห็นหนึ่งสองกันอีกเลยนะคะ เอามาดูนะคะสามหนึ่งสามสองสามสามนะคะตัวเจาะนะคะตัวสามสองนี่แอดชอบมากนะคะจัดหนักจัดเต็มวันนี้ไม่รู้จะมาไหมนะคะ เหมือนเราจะได้เห็นในนี่เลยเนาะ สามหนึ่งสามสองสามสามนะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าสามนะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวกันของตัวนี้นะคะก็คือสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์เพราะว่าแอดจะแทนค่าศูนย์กับหนึ่งให้เลยนะคะแอดจะแทนค่าศูนย์กับหนึ่งให้เลยนี่ หนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์เท่ากับหกนะคะเอาไปพิจารณากันดูเด้อเม็ดเดียวแอดให้ไปที่สิบหกนะคะเม็ดเดียวแอดให้ไปที่สิบหก สามห้าสองนะคะสี่หนึ่งหกเก้านะคะสามห้าสอง สี่หนึ่งหกเก้า อันนี้เป็นตัวในตารางนะคะสามห้าสอง สี่หนึ่งหกเก้า สามสี่ห้า สามสี่สาม สามสองห้า สามสองสามหวยเหล็กแอดมาอีกแล้วเด้ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสี่สามนะคะอันนี้ หนึ่งก็ ปากกาสีแดงนี่เห็นเนาะอันพวกที่แอดวงกลมนี้ไว้นี้เป็นเลขแอดนะคะก็ลองเอาแคปแล้วไปขยายดูนะคะ หนึ่งแทนค่าด้วยศูนย์นะคะสำหรับสามตัวแอดจะแทนค่าศูนย์ให้ทันทีเลยนะคะหนึ่งกับศูนย์นะคะ หนึ่งกับศูนย์เพราะว่า บางท่านมันอาจจะมาศูนย์ สี่ สามก็ได้แต่ใครไม่ชอบแทนค่าก็ปากกาสีดำก็คือตัวที่แอดจับให้สามตัวเลยนะคะปากกาสีดำแต่ว่าช่วงนี้มันมามันชอบมารอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี เนาะรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะช่วงอาทิตย์นี้นะคะ ช่วงอาทิตย์นี้เลยรอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี วันก่อนนี้แตกห้าเจ็ดห้ารอบ วี ไอ พี เอ้ยรอบปกตินะคะตารางแต่ว่าเมื่อวานนี้แตก เจ็ดหกเก้าเนาะแตกเจ็ดหกเก้าเต็มเต็มตรงๆเลยนะคะ รอบ วี ไอ พี วันนี้จะมารอบไหนแล้วสามตัว นี่นะคะตามสูตรก็คือในนี้เลยนะคะในตารางนี่คือตามสูตรรอบนอกตามใจฉันนะคะ มันมีสามสามสองสามมาแล้วแอดก็เลยจับสองสองสามมาด้วยนะคะ เพราะว่าแอดเห็นสามสองสามแอดก็เลยจับสามสองสามเอ้ยสองสองสามมาด้วยเอาไปพิจารณากันดูนะคะ หนึ่งหกนี่คือแอดชอบนะคะหนึ่งหกนี่คือแอดชอบเนาะ เด่นสามสี่ห้าค่ะทุกคนเด่นสามสี่ห้า วันนี้เป็นยังไงกันเนาะเลขไหนไหล สาธุเอาบุญกันเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้แตกสามตัวนะคะวันนี้ แตกสามตัวตรง ถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับให้ตรงนี้นะคะหรือว่าไม่ชอบที่แอดจับมาพวกนี้นะคะสามารถจับในตารางได้เลยนะคะในตารางคือตามสูตรนะคะทุกคนในตารางคือตามสูตรนะคะ ในตารางคือจัดหนักจัดเต็มตามสูตรแต่ที่แอดติ๊กหนึ่งสองไว้นี่ อุ้ยแอดคือย่านหวยขึ้นสูงเถอะวะ พอเราลงต่ำกลัวมันขึ้นสูงจังเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นสูงนะคะ เอ้ยเมื่อวานนี้ต่ำเนาะเมื่อวานหวยต่ำมันมาเป็นรอบค่ะทุกคน รอบพีกับรอบปกนี่ถือว่าต่ำอยู่ได้หนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะคะ เอาเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคนอันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะหวยฮานอยรวมลองเอาไปหยิบจับกับสูตรตัวเองดูนะคะ สูตรนี้แอดก็ แอดทำน้อยตัวไม่เป็นนะคะทุกคน <laughs> นอกจากจะตัวเน้นให้อันนี้สูตรนี้เราก็ใช้กันมาเนิ่นนานเนาะ นี่แหละค่ะ อยู่ในนี้แหละค่ะ สามตัว อุ้ยมาสามสองสามให้ เอฟ ซี หน่อยเถิด สามสามสอง โอ้ยมีโอกาสมาอยู่เด้ มีโอกาสไหมคะทุกคน เดาเอานะคะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับอันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะ เป็นแนวทางหวยฮานอยเลย ตรงปากกาสีแดงไม่รู้ว่าไอ้นี่ไหมนะคะ ทุกคนจะเห็นกันไหมนะคะ แอดเห็นเลข สามสองสามนะคะ เห็นเลขตัวเองมานะคะ ก็เลยเขียนเพิ่มพวกนี้ให้นะคะเนี่ย ที่จริงว่าจะไม่ให้เพิ่มนะคะ แต่ว่าพอเห็นเลขตัวเองมาก็เลยเขียนให้เพิ่มเลยนะคะ นี่เห็นสามสองสามมานะคะแอดก็เลยเขียนให้เลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ